สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนเมษายน 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงที่ โควิดก็กำลังระบาดนะครับ ก็เกิดความ จะไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะเป็นกังวลว่าเราจะเป็นคนติดเชื้อรับเชื้อนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับ รวมทั้งแอดมินด้วยก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนนะครับ ก็ว่างๆก็บางทีก็อาบน้ำวันหนึ่งก็2ครั้ง3ครั้งนะครับผม ก็ แน่นอนครับผมก็เลือกใช้ สบู่เหลวอาบน้ำที่สามารถ ป้องกันเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ อาบแล้วต้องรู้สึกสะอาดสดชื่นนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ทำให้ผิวพรรณเกลี้ยงเกลาด้วยนะครับ รู้สึกสดชื่นทันทีที่สะอาดนะครับ ก็ประทับใจมากนะครับ ก็เลยนำเรื่องมาเล่าให้ FC ฟังนะครับ เพื่อ FC อาจจะมองหาอยู่ว่า จะมีสบู่อาบน้ำอะไรเนาะที่ สามารถ อาบแล้วกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ อาบแล้วรู้สึกปลอดภัยนะครับ อาบแล้วรู้สึกสะอาดนะครับ อาบแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับ สำหรับผมเองก็ รู้สึกประทับใจอะไรก็จะเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านชอบใจหรือว่าท่านอยากจะครอบครองก็ สามารถจะครอบครองได้นะครับ กระปุกนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่300 บาทนะครับ ปริมาณก็1ลิตรนะครับ1ลิตร300 บาทก็จริงๆเข้มข้นมากเลยนะครับ ก็สามารถที่จะกด1หยดอาบน้ำแล้วก็กดใส่ฟองน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็รู้สึกสะอาดมากๆเลย ทั้งรู้สึกสะอาดสดชื่นนะครับ ตัวนี้ แอนตี้แบคทีเรียนะครับ ใช้ดีมากๆเลยตัวนี้ แน่นอนครับยุคนี้ก็เป็นยุคที่โควิดกำลังระบาดนะครับอันนั้นการอาบน้ำบ่อยๆก็เป็นการป้องกันเชื้ออย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่เหย้าเฝ้าบ้านนะครับ แต่บางทีเราก็มีโอกาสสัมผัสบุตรหลานนะครับ ทั้งตัวบุตรหลานเองนะครับ ถ้าเราไปตลาดมาอะไรพวกนี้เราก็ต้องอาบน้ำนะครับ ก็อาบแล้วก็จะสะอาดก็รู้สึกสะอาดนะครับ แล้วถ้ามีเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรขึ้นมา หรือเชื้อ โรคร้ายที่เป็นหวัดก็ดี หรือว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เราระคายเคืองผิว หรือว่าเป็นโรคที่เรากังวลอยู่ ก็ให้มันอาบไปพร้อมกับน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยครับ ถ้าไม่ดีผมไม่แนะนำครับ สบู่ anti bacteria shower cream นะครับ เป็นครีมนะครับ แต่รู้สึกสะอาดมากๆ ตัวนี้ผมอาบแล้วนะครับ อาบแล้วอาบหลายครั้งแล้วก็ใช้เป็นประจำนะครับ ผมอาบอยู่ประมาณ 2-3 แบบนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆแนะนำให้เพื่อน ได้ทราบว่าแบบไหนดี แต่ตัวนี้รับประกันดีเกินราคาแน่นอนครับ กิฟฟรินแอนตี้แบคทีเรีย shower cream นะครับ ครับความปลอดภัยและความสุขเป็นของ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ